BTC มีโอกาสจะกลับตัวหรือเปล่านะครับจากจุดกลับตัวบริเวณนี้ซึ่งอาจจะไปถึงจุดไหนได้บ้างเราลองมาวิเคราะห์และอัปเดตมุมมองของ BTC ในภาพต่างๆนะครับรวมถึงมาอัปเดต altcoin แล้วก็ข่าวสารต่างๆในโลกคริปโตในวันนี้
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 เดือน 3 นะครับ ซึ่งจะมาอัปเดตทิศทางของ BTC ว่ามีโอกาสจะไปทิศทางไหนได้บ้าง จะกลับตัวใน short term ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency นะครับ แล้วก็ใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละเราไปฟังข้อมูลข่าวสารกันเลย โอเค วันนี้ก็ในส่วนของคริปโตเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงพักตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ไปไหนมาไหน หลายๆตัวก็ยังคงติดลบอยู่บ้างประมาณ 1-3% นะครับ อย่าง BTC ก็ลบ 1.75% Ethereum ประมาณ 3%แล้วก็หลาย ๆ ตัวยังคงลบอยู่ทุกตัวเลยนะครับ เนื่องจาก BTC ยังคงเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องอยู่ ฉะนั้นแล้วใครที่จะไปเทรด altcoin เนี่ยก็ต้องทำใจรับมือกับความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้มีการกลับตัวที่หวือหวาเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ Dev ของ Fantom เนี่ยได้มีการประกาศลาออกกระทันหันนะครับเพื่อนๆ คือทำให้ราคาของ Fantom เนี่ยได้ร่วงมากว่า 10%เลยทีเดียว แต่ว่าในส่วนของทีมพัฒนาอื่นๆเนี่ยเขายังบอกว่าเขายังคงจะพัฒนาเหรียญต่อๆไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ทราบว่าความเชื่อมั่นต่อเหรียญ Fantom เนี่ยจะดีขึ้นหรือจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ มันอยู่ที่community ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงและก็น่าจับตาพอสมควรนะครับสำหรับ Fantom นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ถือ Fantom อยู่ด้วยนะครับเอาล่ะพอเรามาดูในมุมมองของ BTC กันบ้างนะครับ ก็จะเห็นเป็นเหมือน falling wedge หรือเพื่อนๆจะเห็นเป็น ascending triangle ก็ได้นะครับ ที่บีบแคบเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ซึ่ง RSI เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบีบแคบอยู่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรารอเพียงแค่ RSI เนี่ยในการกลับไปยืนเหนือ 50 อาจจะมีการทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ จากช่วงประมาณ 38,000เนี่ยกลับไป test แนวต้านถัดไปที่ 44,000 แบบนี้ได้นะครับ เพื่อๆลองเอาไปวางแผนป้องกันความเสี่ยงดูครับ เพียงแต่ถ้าหลุดประมาณ 38,000 หรือ 37,500 เนี่ยอาจจะต้อง cut loss ออกมาก่อนว่าจะเสียทรงขาขึ้นในกรอบแบบนี้นะครับ และใน short term นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย MACD เนี่ยใกล้ที่จะตัดกันแล้วใกล้ที่จะ cross กันแล้ว ซึ่งมีโอกาสหรือเปล่าที่ราคาจะมีการปรับตัวหรือเป็นการยก low ปรับตัวขึ้นนะครับขึ้นไปเรื่อยไป test แนวต้านประมาณ 42,000เนี่ยเป็นไปได้นะครับใน short term ลองไปวางแผนการเทรดกันดูนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเหล่านี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูล on chain นะครับที่จะบอกถึง short liquidate และก็ long liquidate นะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆความผันผวนมันสูงมากๆทำให้มีการโดนล้างขา long ล้างขา short อยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ได้โดนล้างขา long ไปเยอะพอสมควร ซึ่งเมื่อเกิดการล้างขา long ไปแล้วอาจจะมีการปรับตัวเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าราคาได้มีการร่วงลงมาแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นล้างขา short นะครับสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็ใครที่รับความเสี่ยงน้อยๆเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรไปเทรด future ในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันอันตราย มากๆเลยทีเดียวแล้วก็เทรดยากมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับและสิ่งสำคัญอีกมุมมองนึงครับสิ่งที่ BTC อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเหมือนเป็น Cup and Handle นะครับซึ่งก็มีโอกาสนะครับจากจุดปัจจุบันเนี่ยที่ประมาณ 38,000 39,000เนี่ยจะกลับไปที่ประมาณ 44,000 45,000 ถ้าเบรกไปได้อาจจะร่วงกลับมาพักตัวอีกทีนึงแล้วค่อยทะลุแนวต้านออกไปจริงๆอีกรอบนึงซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอาจจะเกิด Cup and Handle ได้จริงๆก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนการเทรดกันดูนะครับซึ่งเป้าอยู่ที่ประมาณ 66,666 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับเอาล่ะนี่ก็เป็นภาพใน long term นะครับสำหรับ BTC แล้วก็เป็นทองแล้วก็เป็นหุ้นนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า Bitcoin กับหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งล้อกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ทองคำเริ่มวิ่งสวนนะครับก็บ่งบอกว่าเงินจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยไหลไปหาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหรืออาจจะไหลไปหาทองคำนั่นแหละนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงในช่วงที่เกิดภาวะสงครามหรืออาจจะเกิดการขึ้นสำหรับดอกเบี้ยนะครับของเฟดนั่นเองเนาะก็ลองไปวางแผนการเทรดดูนะครับว่าเงินช่วงนี้อาจจะทำให้ตลาดคริปโตในซบเซาไปก่อนก็ได้นะครับเอาล่ะเรามาดู BTC กันต่อเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นการอัปเดตกราฟในมุมมองของผมนะว่ามีโอกาสจะไปทิศทางไหนได้บ้างซึ่งแน่นอนแหละครับในภาพ long term ตอนนี้เนี่ย BTC เนี่ยได้หลุดเส้น EMA 20 ลงมาแล้ว แล้วก็ได้หลุดทุกเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญลงมาแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้ก็คือเป็นขาลงที่ชัดเจนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นแนวโน้มขาขึ้นเลย ซึ่งอีกทั้งนะครับในส่วนของ RSI เนี่ยมีโอกาสจะ sideway มายังโซน oversold อยู่ยกเว้นว่าเขาจะกลับขึ้นไปยืนให้ได้นะครับ ราคาถึงจะมีการกลับตัวได้จริงๆ และเพื่อนๆจะเห็นได้จาก Sto เนี่ยน่าจะมาโซน oversold แน่ๆนอนแล้วนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาอีกสักพักนะครับ แล้วราคาอาจจะมีการดีดตัวใน short term ก็ได้ แล้วยัง sideway ต่อลงมาได้อีกอยู่เนี่ยยังเป็นไปได้นะครับสำหรับ time frame daily เนาะซึ่งมันจะเกิดเป็นมุมมองไหนได้บ้างมุมมองหนึ่งที่ผมได้มองเป็นในส่วนของ triangle แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนจะปิดหลุดแล้วนะ ฉะนั้นตอนนี้ก็มุมมองของ triangle เนี่ยมันยังคงไม่ได้ทำได้อย่างครบรูปแบบของ triangle เท่าไหร่นะ มันค่อนข้างที่จะสั้นเกินไปนะครับ มุมมองนี้ผมอาจจะเอาออกไปหรือน่าจะไม่ได้เกิดมุมมองนี้เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ ฉะนั้นเราจะไปดูใน short term กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นมุมมองไหน แต่ถ้าหากในมุมมองของ triangle เนี่ยไม่ได้เป็นนะครับ ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ ผมก็จะมองเป็นการ sideway ในกรอบซะมากกว่า ถ้างั้นก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วง 45,000 นะครับ จนถึงประมาณ 34,000 นะครับ หรือประมาณ 1.16 ล้านนะครับมาหรือ sideway ไปจนถึง 1.45 ล้านนะครับเนี่ย sideway อยู่แบบเนี้ยผมมองเป็นภาพนี้แทนนะครับ ถ้างั้นก็เหมือนเป็นการสะสมพลังก็ว่าได้นะครับ ที่วิ่ง sideway เป็นเวลานานเหมือนช่วงนี้เห็นไหมครับ sideway เป็นเวลานานเช่นเดียวกัน อย่างช่วงนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เราจะลองวัดดูน่าจะเป็นช่วงประมาณ3-4 เดือนไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิด60 วัน 60 วัน 2 เดือนนะครับ ช่วงนี้ 2 เดือนนะ และอย่างช่วงนี้นะครับร่วงลงมาช่วงนี้ อันนี้ประมาณ 60 กว่าวัน ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงช่วงนี้แล้ว แต่ผมมองว่าอาจจะใช้เวลานานกว่าช่วงกลางปี ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับที่ยังคง sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะเอารอแบ่งไม้เข้าซื้อที่โซนด้านล่างนะครับที่ช่วง 34,000 35,000เนี่ยถ้าเรามองเป็นภาพในกรอบ sideway แบบนี้เนาะนะครับมุมมองนี้ก็ยังเป็นไปได้ ฉะนั้นแล้วในเมื่อ time frame daily เรามองเป็นการ sideway ไปแล้ว งั้นเราลองมาดูในภาพ short term กันบ้าง ว่าเราจะวางแผนการเทรดยังไงดีนะครับ ซึ่งผมก็เห็นเป็นเหมือนในส่วนของ falling wedge นะครับที่บีบแคบเข้ามาแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับมา trend line แบบนี้นะครับเป็น falling wedge บีบแคบเข้ามา ซึ่งเราก็ต้องรออะไรครับ รอเพียงแค่ BTC เนี่ย break falling wedge ออกไป เป้าก็อยู่ที่ประมาณ 1.31 ล้านโดยประมาณนะครับ หรือราคาไทยเท่าไหร่ราคาไทยอยู่ที่ 1.31 ล้านสำหรับราคา USD ผมก็มองเป็นประมาณ 39,700 โดยประมาณนะครับสำหรับราคา USD ถ้าหาก BTC ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยสามารถ break falling wedge ออกไปได้ โดยที่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวโน้มขาลงของ BTC เนี่ยแต่ว่าในส่วนของ MACD เนี่ยโมเมนตัมสวนทางกัน RSI ใน short term ก็เริ่มสวนทางกันแล้วนะครับ Sto ก็เริ่มสวนทางกันแล้ว ฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยอีกสักนิดสักหน่อยเนี่ยภายในช่วงวันนี้อาจจะมีการปรับตัวก็ได้นะครับจากการเกิด bullish divergence เกิดขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมง หรือในกรณีที่แย่นะครับในกรณีที่แย่นะ อีกมุมมองหนึ่งผมจะมองเป็น head and shoulder ใน time frame 4 ชั่วโมงเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้นะแบบนี้นะครับแล้วปิดหลุดลงมาเนี่ยเป็นการ confirm การหลุดร่วง head and shoulder นะครับอันนี้มุมมองที่แย่นะครับก็คือผมมองเป็นร่วงลงมาได้ถึงประมาณ 33,000 34,000 หรือช่วงโซนนี้ครับ34,000 หรือราคาไทยประมาณ 1.16 ล้าน จนถึง 1.14 ล้านโดยประมาณนะครับเป็น 2 มุมมอง แสดงว่าเราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่ออะไรครับเพื่อป้องกันความเสี่ยง เราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อ BTC ได้ทำการ break falling wedge ออกไป หรือเพื่อนๆอาจจะรอเขาร่วงลงมาถึงบริเวณแนวรับโซนนี้นะครับถึงปลายไส้เทียนโซนนี้ หรือราคาไทยประมาณ 1.22 ล้าน จนถึง 1.25 ล้านเนี่ยเขาอาจจะมา break falling wedge ช่วงนี้ก็ได้นะครับเพื่อกลับไปเทแนวต้านของ falling wedge แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ยกเว้นว่าช่วงนี้ไม่มี reaction หรือแท่งเทียนในการกลับตัวเนี่ยก็จะเป็นการ confirm หลุด head and shoulder ในมุมมองของผมนะครับแสดงว่าโอเคเรามีแผนอยู่ 2 แผนนะครับถ้ามี reaction ในการกลับตัวช่วงนี้เราจะเข้าซื้อนะครับเพื่อเล่นใน short term และไปเทขายทำกำไรในช่วง 39,700 หรือราคาไทยเนี่ย 1.31 ล้านโดยประมาณนะครับเราอาจจะได้กำไรประมาณ7-8%โดยประมาณนะครับโดยประมาณ หรือกรณีกลับกันถ้าไม่ได้มีแท่งเทียนกลับตัวในช่วงนี้ หรือจนกว่าเขาจะเบรกออกไปเนี่ยถ้าไม่ได้มีนะครับก็จะเป็นการ confirm ปิดหลุด head and shoulder ลงมาแบบนี้นะครับและร่วงลงมาช่วงโซน 34,000 จนถึง 1.16 ล้านโดยประมาณนะครับสำหรับราคาไทยแสดงว่าเรามี 2 มุมมองครับถ้าไม่มีแท่งเทียนกลับตัวในช่วงนี้ ก็จะเป็นการเล่นแนวโน้มขาลงแทน แต่ถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวในช่วงนี้ เราจะเล่นแนวโน้มขาขึ้นในภาพ short term แทนเท่านั้นนะครับในแผนของผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ BTC ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะ แต่ว่าใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นการกลับตัวจริงๆ ในภาพ long term นะครับ อันนี้เป็นเพียงแผนใน short term เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Luna นะครับที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรเพื่อนๆจะเห็นว่า Luna ตอนนี้พุ่งขึ้นมาแล้วเกิดการพักตัวนะครับ ผมก็เลยมองการพักตัวของ Luna เนี่ยน่าจะร่วงลงมาถึงประมาณ 65 ดอลลาร์โดยประมาณซึ่งจะเป็นโซนแนวรับถัดไปนะครับ และอีกทั้งเพื่อนๆจะเห็นว่า MACD ของ ลูน่าเนี่ยกำลังที่จะตัดกันลงด้วยนะครับซึ่งมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะ sideway พักตัวไปก่อน และผมก็เห็นลูน่าเนี่ยวิ่งเป็นเหมือนอะไรครับเพื่อนๆผมเห็นวิ่งเป็นเหมือน flag นะครับถูกต้องไหมครับวิ่งเป็นเหมือน flag แบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าลูน่าเนี่ยมีแนวรับ Fibo อยู่ที่ประมาณช่วงโซนที่ 80 จนถึง 65 โดยประมาณแสดงว่าลูน่าเนี่ยไม้แรกเนี่ยเราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อเขาได้เบรกแนวโน้มของ flag ออกไปนะครับ หรือเราจะรอช่วงโซนแนวรับ Fibo ที่ 0.618 หรือราคาประมาณ 65 ดอลลาร์ หรือถ้าร่วงลงมาอีกเนี่ยเราจะรอช่วงโซน 53 ดอลลาร์ลงไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าซื้อเพื่อหวังว่าโอกาสช่วงนั้นน่าจะมีแนวโน้มในการกลับตัวนะครับ และก็จะเป็นโซนแนวรับที่สำคัญพอดีที่ลูน่าอาจจะมีการกลับตัวแล้วก็พักตัวเกิดขึ้นได้นะครับ ยกเว้นว่าถ้าเขาไม่ร่วงลงมาเลยจริงๆ แล้วเขาเบรกในส่วนของ flag ออกไปเพื่อนๆก็สามารถ follow ตามได้นะครับ ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะ break flag ได้หรือเปล่าสำหรับลูน่านั่นเอง แต่ใน short term นี้ผมมองว่ายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเองนะครับ จากในส่วนของ bearish engulfing ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมีการร่วงลงมาต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะครับในมุมมองของผมมาโอ้โหเยอะพอสมควรครับจาก all time high ล่าสุด แต่ว่าในช่วงของการประกาศของ dev เนี่ยก็ร่วงลงมาประมาณช่วง 10-20%เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าร่วงหนักพอสมควรนะ ซึ่งผมมองเป็นแนวโน้มถัดไปเนี่ยอยู่ช่วงโซนนี้นะครับ หรือราคาประมาณ0.9 จนถึง 1 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ จะร่วงลงมา แล้วก็จะเป็นโซนแนวรับสำคัญพอดีนะครับ ที่น่าจะลงมาถึงนะครับ ซึ่งจากแท่งเทียนแท่งปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแนวโน้มในการกลับตัวเลยนะ อาจจะถึงจะทิ้งไส้เทียนไว้แต่ค่อนข้างที่จะทิ้งไว้แบบไม่ค่อยมีvolume เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยมองว่าอาจจะยากที่จะรับอยู่ที่ช่วง 1.40 ดอลลาร์นะครับ ผมมองว่าถ้าใครจะเข้าซื้อเนี่ยควรแบ่งไม้ไว้ที่โซนประมาณ 0.9 จนถึง 1 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ และถ้าหลุดเนี่ยควรจะออกมาก่อนนะ เพราะว่าฐานเขาอยู่ลึกพอสมควร แต่ว่าช่วง 0.9 จนถึง 1 ดอลลาร์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ เห็นไหมครับว่า มีชั่นของไส้เทียนเยอะพอสมควรนะครับ ฉะนั้นก็มีโอกาสเนาะสำหรับในส่วนของ FTM นะครับ หรือเพื่อนๆจะมองเป็นการ sideway ในกรอบใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ ถ้าใครเข้าซื้อตรงเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ แล้วก็แบ่งไม้อีกไม้หนึ่งไว้ตรงนี้ ซึ่งก็มีโอกาสหรือเปล่าที่จะวิ่ง sideway อีกนะครับ เป็นภูเขา 3 ก้อนแบบนี้ ยกเว้นว่าถ้าหลุดเนี่ยก็ cut ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงก็ค่อนข้างต่ำเนาะ อย่างถ้าเราเข้าซื้อตรงนี้เราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าไป high เดิมก็ประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์ เราขาดทุนประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผม ได้ประมาณ 12 เท่านะครับ 12 เท่า หรือถ้าหลุดก็ออกมาก่อนนี้ก็อยู่ที่คนรับความเสี่ยงนะครับ แล้วก็อยู่ที่ความเชื่อมั่นของ community ของ FTM ด้วยนะครับ เนื่องจาก dev เขาได้มีการประกาศลาออกอย่างกระทันหันนั่นเองนะครับ ก็ส่งผลให้ราคาร่วงมาพอสมควร เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งของผมเท่านั้น ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับ เพื่อนๆไปวิเคราะห์พิจารณาในมุมมองของตัวเอง ซึ่งอย่าง BTC ผมก็มีหลายๆมุมมองให้เพื่อนๆเอาไปวิเคราะห์พิจารณาในการวางแผนการเทรดนะครับ ซึ่งผมมองว่าควรจะเล่นสั้นเท่านั้นในช่วงนี้ ซึ่งการเทรดยาวเนี่ยผมมองว่ายังไม่ใช่เป็นจุดที่ BTC เนี่ยจะกลับตัวได้จริงๆในภาพ long term นะครับ ฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปวางแผนแล้วก็วิเคราะห์ในมุมมองของตัวเองนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะ แล้วใครที่อยากให้การสนับสนุนผมนะครับ ไปอัปเดต YouTube ใน App Store แล้วจากนั้นสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องของผมได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและก็ให้การสนับสนุนช่องของผมนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้และอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ทุกคนนะครับ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมและเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย